เนี่ยบวกง่ายๆเลยครับเนี่ยโอ้โหมันจะไปทนนะต้องเอายาฉีดได้ที่นี่เนี่ยไม่ได้ยาฉีดได้ฉีดได้ก็ตายไม่ไหวนะ ป้ายไม้ไม่เอาเอาป้ายปูนนะ
เสาไม้ไม่เอาเอาเสาปูน
ไม่ไม่ไหวไม่ไหวเพราะถ้า
ลงเสาปูนตรงนี้เลยเหรอครับ
ครับ
อ๋อแล้วก็ขึ้นป้ายเลยนะ แล้วนี่ป้ายเขียนว่าอะไรบ้างอ่ะ
ไม้ไม้ที่พอผมปลูกเนี่ย ไม้ยางไม้ซักไม้ประยอมไม้ตะเคียนไม่เลือกไม้อะไรนะ
ฮะ
ให้เขียนนายสงัดอิมตูมได้ปลูกป่าไม้ไว้
ครับ
จำนวนไม้เท่านั้นเท่านั้น เป็นไม้อะไรมั่งไม้ไม้ ไม้ยางไม้ตะเคียนไม้ซักไม้ประดู่ไม้ประยอมอะไรลงไป
ครับอืม
เขียนเข้ากระดานป้ายหมด
อ๋อ
ทำป้ายปูนนี่มันต้องใช้เงินเยอะไหมตา
กลัวจะไม่เท่าไหร่ พันละสองพันนี่คงจะได้มั้ง
อืมแล้วตามีเงินเก็บเท่าไหร่อะเนี่ย
ยังมีสองพัน
มีเงินเก็บสองพัน
อ่า
ขาดอีกแล้วนะ
คงจะขาดอีก
นี่มีเม้มมีเม้ม
ไว้ที่รอง
อ๋อ โอ้โห นี่เรียบแป้เลย
ครับ
พับไว้อย่างดีเลยนะมีแบบมีก๊อกสุดท้ายนะ แต่อันนี้เก็บรวมๆกันจะไปทำป้ายเหรอ
มีอันโน่นมี
มีอีก
นี่นี่ไว้ นี่ไว้
อันนี้ไว้ตรงนี้ก่อน
ครับ
อืม ยังขาดอีกเท่าไหร่ครับ
ยังไม่รู้ว่าเขาจะเอาเท่าไหร่ยังไม่รู้เขานะ
อ๋อยังไม่รู้ว่าเขาจะตีราคาเท่าไหร่นะอืม
ครับ ลองไปหาเขาดูก่อน
อย่างนี้ก็ต้องคอยเก็บเงินสิ
ครับ
อ๋อ
ได้มันได้มาพอเมื่อไหร่สร้างมันนั่นแหละ
ครับทำไว้ทำไมอ่ะป้ายเนี่ย
ทำไปไว้เผื่อจะลึกเผื่อสิ้นคนผมสิ้นชีวิตไปก็เด็กรุ่นหลังจะได้เห็น
อืม เขาจะได้เห็นว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ครับ ครับ
อืม
ค่าปกข้าวทั้งกรมศาสนาอะไรก็ว่าไป
ไม่ปลูกให้กรมป่าไม้ปลูกให้กรมศาสนาเนาะ
ศาสนาก็ได้กรมป่าไม้ก็ได้ศาสนาก็ศาสนาเดียวกัน
นะอืม ครับ ให้หมดเลย
ครับได้ทั้งนั้นได้ทุกสิ่ง
ครับ อันนี้แบบเป็นความฝันเลยหรือเปล่า
ครับ
สูงสุดเลยนะ
ครับ
อ่าไม่เอาเลยแล้วเหรอ
ครับ ไม่เอาเลย
ไม่เอาเลยนะ
ครับ
อืม
เขียนไว้เนี่ย
กว่า ยี่สิบ ปีในฐานะของคนปลูกต้นไม้ การงานที่ไม่มีค่าตอบแทนใดๆเป็นสิ่งตอบแทนหรือไม่มีแม้กระทั่งการอวดอ้างสรรพคุณ ความฝันของชายชราวัย แปดสิบห้า ปีผู้นี้คงไม่ได้อยู่ที่ว่าตนเองนั้นจะได้รับรางวัลในฐานะของนักสิ่งแวดล้อมดีเด่น คงไม่ได้หวังว่าตนเองจะได้รับการบันทึกว่าเป็นคนที่ปลูกต้นไม้มากที่สุดในประเทศนี้ หรือได้รับการชักชวนให้ไปเป็นนายแบบโฆษณา แต่ความหวังและความตั้งใจสุดท้ายของตาสงัดนั่นคงจะหวังเล็กๆเพียงแค่ว่า อยากจะให้ผืนป่าและต้นไม้ที่ตนเองปลูกยังพอที่จะมีพื้นที่พอที่จะมีชีวิตมีโอกาสในการแผ่กิ่งก้านสาขาสร้างอากาศบริสุทธิ์และสร้างความร่มเย็นให้กับคนรุ่นหลังถึงแม้ว่าชีวิตของตนเองนั้นจะลาจากโลกนี้ไปแล้วก็ตาม
ข้อที่ข้อที่ที่ต้อยคอยระยะจากที่ที่ก้าหาที่เกียน ติดติด
มีแผนในใจไหมมีความตั้งใจไหมว่าจะปลูกให้เยอะขนาดไหนให้เขียวกว่านี้อีกป่ะ
ครับก้าว่าปลูกให้หมดแหละ จากโน้นนี่นะ ให้ไปเป็นโทนโน่นครับ
ไปจนสุดแม่น้ำตรงนู้นเลยเหรอ
ครับนี่ด้วย
อืม
นี่ที่ปลูกไว้
อ๋อนี่มันยังไม่เต็มพื้นที่
ยังยังยังไม่เป็นพื้นที่
อยากจะปลูกให้เต็มพื้นที่เลยเนาะอืม
ครับใช้ที่ด้วยเอาที่ด้วยหมดเลย
อืม ใจจริงเนี่ยตาอยากจะปลูกต้นไม้ไปอีกสัก
อ๋อ
กี่ต้นสักกี่ปีกันล่ะ
ทำเรื่อยไปครับอายุหมดแล้วเมื่อไหร่ก็ไปเมื่อนั้นเราก็ยังทำไป
อืม ครับ
ยังไม่หมดอายุก็ยังทำไป ผมที่ตั้งใจปลูกเนี่ยเพราะผมไม่เห็นป่าไม้ผมไม่ชื่นใจมากนะ
ถึงแม้ว่างานปลูกต้นไม้ของตาสงัดอาจจะเป็นเพียงงานของพลเมืองธรรมดาสามัญคนหนึ่งอาจจะเป็นเพียงแค่งานเล็กๆที่หลายคนมองข้ามและไม่เห็นความสำคัญ แต่ไม่แน่ว่านี่อาจจะเป็นความพยายามของคนเล็กๆคนหนึ่งที่จะก่อสร้างอนุสาวรีย์ขึ้นให้เป็นอนุสาวรีย์ที่เป็นตัวแทนของความดีไม่ใช่เป็นเพียงแค่อนุสาวรีย์ปูนปั้นที่ไร้ชีวิตแต่นี่คืออนุสาวรีย์ที่ยังคงมีชีวิตและมีลมหายใจและยังสร้างคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินได้ เพื่ออย่างน้อยจะได้ให้ผู้คนได้ตระหนักรู้ว่าคนเราเมื่อเกิดมาครั้งหนึ่งก็ไม่ควรที่จะลืมที่จะทดแทนคุณแผ่นดินถิ่นเกิด ควรจะแสดงบทบาทในฐานะของพลเมืองที่รู้จักที่จะให้คืนกับแผ่นดินมากกว่าที่เป็นฝ่ายที่จะตักตวงผลประโยชน์แต่เพียงฝ่ายเดียว ความฝันสูงสุดเราเลยนะ
ครับ
ที่ปลูกต้นไม้มาเนี่ยตาอยากได้อะไรอ่ะ
ครับ ไม่อยากได้แล้วนักหนาครับผมที่ตั้งใจปลูกไว้ให้ในหลวงราชินี
อ๋อ
ที่วัดก็ที่วัดไปที่ป่าไม้เนี่ยของในหลวงไป
อ๋อที่ดินนี่ของเป็นของวัด
ครับ
ถ้าต้นไม้ก็ให้เป็นของในหลวงไป
ครับ ครับ
อืม
เอาแนวแนวทางท่านให้อนุรักษ์ป่าไงอย่าให้ทำลายป่าป่าไม้
ให้อนุรักษ์ป่าไว้
ให้อนุรักษ์ป่าไว้
เวลาก่อนนอนต้องกราบเหรอคะ
อ่า อ่าอ่า
ทำไมอะคะ
คือว่าท่านเป็นหัวหน้าเราเป็นที่เป็นที่ ที่เป็นที่ดีของเรา คือท่านได้อยู่ ปกครองแผ่แผ่นดิน
อืม ค่ะ
ของเรามาจนทุกวันนี้สร้างปกป่าไม้ให้เจริญขึ้น เขาก็ออกข่าวให้ฟังแล้ว
จ้า
ให้พัฒนาหมู่บ้าน ให้ดูแล
จ้า
ป่าไม้
ค่ะ
ทำความดีไว้
ค่ะ
ทำความดีไว้เรื่อยไป เพื่อประโยชน์ชาติหน้า มันจะเห็นช้าเห็นไวก็ตามแต่ว่าผมทำร่วมไปเรื่อย
บทเรียนในวิชาการปลูกต้นไม้ของตาสงัดคงบอกให้เราได้รู้นะครับว่าการทำความดีและการเป็นคนดีนั้นไม่ได้อยู่ที่การลุกขึ้นมาสร้างวีรกรรมอะไรให้ได้รับการจารึกว่าเป็นวีรบุรุษแต่อยู่ที่โอกาสในการที่จะตอบแทนบุญคุณแผ่นดินเกิดสักครั้งโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนแม้จะเป็นเพียงงานเล็กๆของพลเมืองเล็กๆคนหนึ่ง นั่นก็น่าจะเพียงพอแล้ว